วิคเตอร์ เผยเป็นเกียรติที่ได้ยืนเซนเตอร์ร่วมกับอิรฟาน ตูเญซ บีจีแนวรับสุดแกร่งที่สุดในลีก ปราการหลัง The Blue Machine เป็นเกียรติที่ได้ผสานงานกับตูเยสและอิรฟาน เมื่อล่าสุดผนึกกำลังพาทีมขึ้นแท่นจ่าฝูงโตโยต้าไทยลีก วิคเตอร์ คาร์โดโซ กองหลังชาวบราซิลของสโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดออกมากระตุ้นเพื่อนร่วมทีมว่ายังต้องทำงานหนักต่อไป พร้อมรับเป็นเกียรติที่ได้เล่นร่วมกับอันเดรส ตูเยส และอิรฟาน ฟานดี้ หลังเกมล่าสุดเจ้าตัวทำหนึ่งประตูช่วยทัพ The Blue Machine บุกไปชนะ True Bangkok United ไป สอง ประตูต่อศูนย์ในศึกโตโยต้าไทยลีก สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ชัยชนะของ The Rabbit Blue Machine ทำให้พวกเขาบุกมายึดจ่าฝูงจาก True Bangkok ขึ้นไปรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนแทน ที่สำคัญยังเป็นครั้งแรกในรอบ สิบ ปีที่บุกมาชนะคู่แข่งที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต อีกทั้งยังไม่เสียประตูต่อทีมใดมา ห้า นัดติดต่อกัน โดยวิคเตอร์ คาร์โดโซกล่าวถึงเกมล่าสุดว่า มันเป็นชัยชนะครั้งสำคัญที่เราสามารถชนะทีมอย่าง True Bangkok ได้ แม้ว่าจริงๆแล้วเราจะรู้ว่ามันเป็นเพียงแค่ สาม คะแนนทั่วไป แต่มันก็ช่วยให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น ดังนั้นเราจึงต้องรักษาสปิริตทีมแบบนี้ไว้ให้นานที่สุด ที่ผ่านมาเราทำงานอย่างหนักกับโค้ชและสตาฟเพื่อที่จะทำผลงานให้ดีที่สุดและทีมต้องทำงานพร้อมกันไปว่าจะเป็นทั้งการเล่นเกมรุกและการเล่นเกมรับ และมันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมที่ผมสามารถทำประตูได้ ผมขออุทิศประตูนี้ให้กับพระผู้เป็นเจ้าและครอบครัวของผม ส่วนการเล่นร่วมกับตูเยสและอิฟาน พวกเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมาก อิฟานจะเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในลีกได้ในอนาคต ขณะที่ตูเยสคือกองหลังระดับท็อปของลีกอยู่แล้ว ผมจึงรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ลงสนามเคียงข้างพวกเขาสำหรับสโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดจะลงสนามในศึกโตโยต้าไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นัดต่อไปด้วยการกลับมาเล่นในบ้านพบกับระยอง เอฟ ซี วันเสาร์ที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ณ ที่สนามลีโอสเตเดียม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 ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายเดือน คุณแอบเหงาที่เสาไฟ คุณวรพงษ์นิยมญาติ คุณคิวส์เปเปอร์มาเช่